HYPER PIXEL ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาจนถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ต้องมีการชำระค่าบริการนะครับ ซึ่งก็อย่างแรกเลยห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้านะฮะเพราะฉะนั้นใครมีสุนัขหมาแมวถ้าจะพามาเที่ยวสวนสัตว์ก็ลืมไปได้เลยนะครับ อันที่สองก็อย่าลืมชำระค่าบริการที่จอดรถด้วยนะนะฮะทีนี้พอเมื่อเราขับมานะฮะเราก็จะได้ตั๋ว มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ขับรถเข้ามาเรื่อยๆไปหาที่จอดนะฮะ จริงๆแล้วสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเราสามารถขับรถเข้าไปเยี่ยมชมในส่วนต่างๆได้เลยนะครับ แต่ก็มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วย ถ้าเกิดใครสนใจจะเช่ารถกอล์ฟก็สามารถติดต่อนะครับที่บริเวณด้านหน้า นะครับก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงไป นะระหว่างทางที่เข้ามาก็จะเห็นว่าบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นพวกผลไม้รากไม้นี่นะฮะมีให้อาหารลิงนะฮะมีถั่วฝักยาวมีกล้วย ใครจะเอามาให้อาหารลิงหรือสัตว์ต่างๆ ที่นี่ก็สามารถแวะหาซื้อกันที่นี่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเข้าไปข้างในแล้วก็จะมีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสวนสัตว์ ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ ซึ่งชื่อของคำว่าสวนสัตว์เปิดหมายถึงว่าสัตว์จะไม่ค่อยได้อยู่ในกรงนะ บอกไว้ก่อน แต่จะเป็นลักษณะเหมือนอยู่ในธรรมชาติจริงก็คือเป็นคอกนั่นเองนะฮะแล้วก็ข้างบนก็จะเปิดโล่งนะฮะทำให้เวลาเราถ่ายภาพหรือเวลามาดูพฤติกรรมสัตว์เนี่ยจะเสมือนกับดูสัตว์ในสถานที่จริงซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์จะไม่ได้รู้สึกดูคับแคบหรือโดนถูกกักขังไว้อ่าอันนี้ก็ดูตัวอะไรกันเนี่ย วิชนีชนี นี่ อันนี้เป็นชนีชนีนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจชื่อตัวเองเหมือนกันเพราะมันคือชนีเซียมมั้ง อ่าชนีเซียมมั้งเมื่อกี้ชื่อกวางกวางละชื่อชื่อละ กวางละมั้ง มันไม่แน่ใจว่ามันใช่ชื่อละหรือเปล่ากวางละมั้งนี่ชนี นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราโชคดีมากๆนะครับก็คือมีท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่สนใจและอยากสอบถามเรื่องเทคนิคทางการถ่ายภาพนะครับก็เลยนัดให้มาออกทริปด้วยกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่นี่ซะเลยแต่ตอนนี้ว่าแต่ ไม่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวที่ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าครับว่าเขาอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับ ก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแตนแตนซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่บอกว่ามีปัญหาทางด้านการถ่ายภาพอยากจะปรึกษาเรานะครับ แล้วก็เลยชวนถือโอกาสมาพักผ่อนชิลๆแบบนี้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็กำลังมองหาอยู่นะครับว่าว่าแต่คนที่เขาอยากจะมีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยเขาอยู่กันที่ไหน เอ๊รู้สึกเหมือนนั่นก็ไว้แถวๆนี้เดี๋ยวขอดูหน่อย อยู่นั่นไงฮะ อยู่นั่นแหละเจอละเจอละทีนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าครับว่าเขาเป็นใครและเขามีปัญหาเรื่องอะไรในการถ่ายภาพ เราจะได้มาแบ่งปันเทคนิคสนุกๆให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันบ้างนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ ใช่คุณเพชรป่ะเอ่ย
อ๋อใช่ครับผม
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ผมวรชาติสุดศรีนี่คุณ
อ่าเพชรครับผมเพชร photographer ครับ
นี่เพชร photographer เห็นคุณเพชรคุยกับเราในรายการว่าอยากให้แบ่งปันเทคนิคเกี่ยวกับการใช้ LENS อ่า ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรครับ
อ่าพอดีวันนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ LENS ห้าสิบ fix มาครับผม
อ่า
คือผมอยากจะทราบว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
อ่าฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามี LENS ห้าสิบมิลลิเมตร LENS fix นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะชอบซื้อติดกระเป๋าไว้ตัวเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมตัวนี้เลยนี่
ตัวนี้เลยครับผม
อ่า ใช่ไหมแล้วก็อยากจะรู้ว่าถ่ายภาพยังไงให้ LENS ตัวนี้มันได้ภาพสวยๆออกมาว่างั้นเถอะ อ่าฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีเทคนิคนะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปด ข้อนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปแบ่งปันเทคนิคกันในการทางด้านการถ่ายภาพ
ครับผมยินดีครับอาจารย์
เนาะด้วย LENS ห้าสิบมิลลิเมตรนะแล้วเดี๋ยวยังไงผมเราลองไปลอง
ขอบคุณครับอาจารย์
test กันดีกว่าว่า ห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยหน้าตาแบบนี้ตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพ ให้ออกมาสวยงามฟุ้งฟิ้ง
ได้
ได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ อ่า ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ทำการเปลี่ยน LENS เรียบร้อยแล้ว ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม
ครับผมของผมห้าสิบมิลลิเมตร f
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่ครับผม
นี่ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าพร้อมกันแล้ว ใครที่มี LENS ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ เอาใส่กล้องรอไว้เลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เทคนิคแรกกันดีกว่า สำหรับเทคนิคแรกของเราวันนี้นะครับ
ได้ครับ
มีชื่อว่ารูรับแสงกว้างสุดเพื่อภาพที่ฟุ้งฟิ้งมากกว่าเดิมครับ
ทำไงครับอาจารย์
มาถึงนะครับ ปรับนี่เลยครับ รูแสงคลิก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 ของผมได้สูงสุด หนึ่งจุดแปด นะครับ
ของผมสูงสุดหนึ่งจุดสี่ครับผม
จำไว้นะครับ อยากให้ฉากหลังเบลอร์มากๆ ต้องเปิดรูแสงให้มันน้อยๆเข้าว่า นี่ใครปรับได้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี
อืม ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าระหว่างภาพที่ปรับรูแสงน้อยๆ กับปรับรูแสงมากๆ ภาพที่ได้ออกมาจะฟุ้งฟิ้งแตกต่างกันอย่างไร ไปลองดีกว่าครับ อ่าสำหรับเทคนิคของการถ่ายภาพให้มีลักษณะภาพมารูรับแสงเนี่ยกว้างๆแบบนี้จะทำให้ฉากหลังเนี่ยค่อนข้างเบลอ
ครับอาจารย์ ครับ
หรือถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นจะเรียกว่าฟุ้งฟริ้ง
อ่า
เออนี่
เหมือนที่ ชอบถ่ายพริตตี้กันใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆเลยแค่ปรับรูแสงให้กว้างๆพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาลองถ่ายช้างตัวนี้ดูแล้วเราจะเห็นว่าฉากหลังข้างหลังที่เป็นลูกกวาดเนี่ย
ครับผม
จะดูออก soft ๆฟุ้งฟิ้งเบลอๆ
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวลองดูว่าระหว่างรูแสงกว้างสุดกับรูแสงแคบๆภาพที่ได้เนี่ย feeling แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันอ่าเวลาเดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูใบแรกที่รูแสง หนึ่งจุดแปด
ได้ครับอาจารย์
นี่ถ่ายมาปั๊บ อ่าถ่ายเลยปั๊บ อ่าแล้วผมลองปรับอีกใบหนึ่งรูแสงสักสิบเอ็ด นี่ ลองมาดูนี่เลย นี่เห็นไหมจะเห็นว่าภาพที่รูแสงที่ หนึ่งจุดแปด เนี่ยข้างหลังจะค่อนข้างเบลอ
ครับผม
พอที่ สิบเอ็ด ข้างหลังจะชัดด้วยช้างก็ชัดด้วยถูกต้องเห็นไหมเพราะนั้นภาพนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบดูมีระยะมีมิติมากกว่า
ชัดทั้งภาพ ชัดตื้นมากขึ้นนะ
ใช่ไหมเพราะนั้นการที่เราจะใช้รูแสงกว้างเนี่ยก็จะทำให้ฉากหลังละลายได้มากขึ้นฉากหลังก็จะเป็นเบอร์เบอร์เรื่องก็เทพอีกแบบนะนี่แล้วก็ในขณะข้างหน้าก็ยังคมชัดอยู่เห็นไหม
ครับผม
นี่ชัดกริบเลยโอ้โหอ่ะทีนี้ถ้าจะให้ดีนะจะเห็นผลชัดมากกับการที่เราถ่ายวัตถุที่ยิ่งใกล้ เพราะว่าวัตถุอะไรที่อยู่ใกล้กล้องมากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งชัดวัตถุที่ไกลออกไปก็จะยิ่งเบลอ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาถ่ายดูอ่าลองหา subject กันดีกว่านี่ถ่ายอันนี้ อืมสมมติว่าถ้าเกิดเราจะมาถ่ายดอกไม้ตัวเอาฉากหน้าเป็นดอกไม้แบบนี้ใช่ไหมแล้วให้ข้างหลังมันเบลอๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราเอากล้องเข้าไปใกล้ดอกไม้มากเท่าไหร่ฉากหลังก็ยิ่งเบลอมากขึ้นเท่านั้น นี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกฉากหลังที่มันทำไมอยู่ไกลๆเออแล้วก็ลองใส่ใกล้ดู
ไกล
อ่าปึ๊บ
ๆอันนี้ที่รูรับแสงที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
นี่ อันนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราปรับที่ เอฟ สิบเอ็ด
ครับ
ฉากหลังมันจะค่อนข้างชัดแล้วก็ดอกไม้ก็จะค่อนข้างชัดแต่พอเราปรับไปที่ หนึ่งจุดแปดปุ๊บเนี่ยโห เบลอมากเห็นไหม
จะเห็นเฉพาะ
เฉพาะดอกที่เราโฟกัส
ฉากด้านหน้านะครับ
อ่าดอกไม้ที่เราโฟกัสดอกเดียวเลยเห็นไหมชัดนิดเดียวเองที่เหลือจะเบลอหมดละ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเช่นถ้าเราไปถ่ายคนเนี่ยบางทีก็จะชัดแค่ลูกตาส่วนส่วนอื่นเนี่ยถ้ามันอยู่ในระนาบเดียวกันมันก็จะชัดส่วนที่ไกลออกไปก็จะค่อยๆเบลอออกไป
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราเน้นที่ดวงตาเนี่ยดวงตาก็จะดูคมชัดกว่าปกติ
ครับอาจารย์
เอออันอื่นที่เบลอก็จะเบลอมากกว่าปกติเห็นไหมนี่สวยงามฟุ้งฟิ้ง แจ๋วเลย อ่าวันนี้มาดูเทคนิคที่สองเทคนิคที่สองนี่เขาเรียกว่าโบเก้มหัศจรรย์
ครับผม อย่างไรครับอาจารย์
นี่เนื่องจากว่า LENS พวกนี้มีรูแสงค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเปิดรูแสงกว้างมากๆเนี่ยจะทำให้เราเห็นเขาเรียกว่าฉากหลังที่มันหลุดโฟกัสออกไปเนี่ยเป็นเบอร์เบอร์ดวงดวงอ่าซึ่งไอ้ดวงที่เห็นที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เกลื่อน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าไอ้ดวงดวงที่เราเห็นตรงนี้มันจะเกิดจากการที่แสงที่มันลอดทะลุส่วนที่มันมืดออกมาแล้วมันสว่างจ้าเช่นไฟรถวิ่งไกลๆเบอร์เบอร์ตอนกลางคืน
อ๋อที่แบบเหมือนเป็นแสงใช่ไหมครับ
แสงสว่างจ้าๆอ่าเวลาเรามันหลุดโฟกัสเราโฟกัสสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆสิ่งที่มันอยู่ไกลๆออกไปแล้วมันสว่างจ้ามากๆมันจะกลายเป็นสว่างสว่างเป็นดวงดวงขาวๆ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดเราปรับรูแสงแคบลงเนี่ยโบเก้ก็จะมีขนาดเป็นเหลี่ยมหรือว่าอาจจะมีขนาดเล็กลงแต่ถ้าเกิดเราเปิดรูแสงกว้างมากโบเก้ก็จะมีขนาดใหญ่และกลมมากขึ้น
อื
อ่าเพราะฉะนั้น LENS แต่ละตัวเนี่ยจะให้โบเก้ไม่เหมือนกัน
ม
วิธีการเนี้ยง่ายนิดเดียวก็คือเพียงแค่หาวัตถุที่อยู่ใกล้ๆกล้องถ่ายและหาวัตถุที่อยู่ไกลๆและมีการย้อนแสงสว่างมากๆอย่างตอนนี้เราเห็นว่าสมมติถ้าเราจะถ่ายดอกไม้อันนี้
ครับผม
แล้วเราก็มองเห็นยอดพุ่มไม้ที่มีพระอาทิตย์ทะลุมาไกลๆเป็นเบอร์เบอร์ดวงๆอ่าเดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นนะเอาอันนั้นนะมาเป็นเขาเรียก bokeh ในการถ่ายภาพอ่ะลองมาดูกันขั้นแรกเลยปรับรูแสงกว้างๆเหมือนเดิม
พระอาทิตย์ โบเก้ หนึ่งจุดสี่นะครับ
และเดี๋ยวเราลองปรับรูแสงสัก ห้าจุดหก เทียบกันว่า
ได้ครับ
bokeh ออกมาต่างกันยังไงอ่ะผมจะลองถ่ายเนี่ยเนี้ยถ้าเกิดเราถ่ายดอกไม้พอดีข้างหลังที่มันย้อนแสงทะลุใบไม้เบอร์เบอร์ก็จะออกมาเป็นดวงดวงกลมๆอ่ะลองดู
ครับอาจารย์
อ่าดีฮะ นี่เห็นไหมนี่คือ bokeh
อ่าอันนี้คือ
นี่จะเป็นเบอร์เบอร์ดวงดวงพวกนี้
หนึ่งจุดแปดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วทีนี้เราลองปรับให้แคบลงสัก ห้าจุดหก เราลองมาดู bokeh อันนึงของมัน นี่คุณก็เห็นว่า bokeh ของมันจะเริ่มกลมๆ
ครับผม
มากขึ้นนี่แตกต่างกันเห็นไหม ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยคล้ายๆกับเทคนิคเมื่อกี้นี้แต่เมื่อกี้เนี่ยจะเล่นแค่ฉากหลังให้ชัดหรือเบลอแต่สำหรับเทคนิคนี้ก็คือเราจะไปเล่นกับรูแสงข้างหลังซึ่งอันเนี้ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราไปเลือกหลอดไฟ
อ๋อ เน้นแสงด้วย
แอล อี ดี หรือไฟตอนกลางคืนอะไรพวกนี้ที่อยู่ไกลๆแล้วมันจะทำให้เราเห็นฉากหลังเนี่ยเป็นเบอร์เบอร์ดวงๆได้สวยมากขึ้นซึ่งถ้าไปเทียบกับภาพตอนกลางคืนจะสวยกว่า อ่าแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเจ้า LENS ตัวเนี้ยพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีรูแสงกว้างใช่ไหม
ครับผม
เราสามารถเอากระดาษ สีดำเจาะรูเป็นรูปดาว
อ๋อผมผมเคยเห็นนะผมเคยเห็น
อ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปหัวใจแล้วก็เอามาวางทาบข้างหน้า
ครับ เห็นว่าเป็น
เสร็จแล้วเวลาเราถ่ายภาพบางคนเอ๊ะมันจะโฟกัสได้เหรอโฟกัสได้วัดแสงได้ โดยการ manual focus แล้วก็พยายามถ่ายซึ่งมันก็จะดูเหมือนมืดๆนิดๆแต่เวลาออกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าฉากหลังที่มันเป็น bokeh เนี่ยจากวงกลมเนี่ยจะกลายเป็นรูปตามที่เราตัด ด้านหน้ากระดาษไว้
ต้องลองครับอาจารย์
เขาเรียกว่า bokeh mask เพราะงั้นในว่างๆก็ลองลองไปทำเล่นดู
ได้ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวมาลองเทคนิคที่สามกันดีกว่าครับ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าข้างหลังนี่มีแกะเยอะแยะเลย
ใช่
นี่คุณรู้อะไรไหมความลับของพวกมันมีอยู่อย่างหนึ่งคือพวกมันเกิดมาไม่ค่อยมีกรรม
ทำไมครับอาจารย์ ทำไมเหรอครับ
อ้าวก็มันแบทั้งวันเลยไม่ยอมกำเลยโอ้ลำบากเลยจริงๆนี่แล้วจะบอกให้เทคนิคที่สามที่เรามาคุยกันสำหรับวันนี้ไม่ใช่การถ่ายแกะครับแต่เป็นเรื่องของการถ่าย
เฮ้ยตายแล้ว ครับผม ถ่ายอะไรครับ
portrait
Portrait คืออะไรครับอาจารย์
อ่า portrait คือการถ่ายภาพบุคคลนี่แหละซึ่งหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยการถ่ายภาพ
อ่า
portrait เนี่ยต้องซื้อ LENS portrait หรือเปล่าเช่นแปดสิบห้ามิลหรือหนึ่งร้อยสามสิบห้ามิล
ครับ
หรือสองร้อยมิลคำตอบคือห้าสิบมิลเนี่ยก็ถ่าย portrait ได้ โดยตามหลักทฤษฎีนะเขาบอกว่าห้าสิบมิลเนี่ยจะถ่ายเต็มตัวได้ ถ่ายภาพหมู่ได้หรือถ่ายครึ่งตัวได้
สารพัดประโยชน์ทีเดียวเชียว
แต่ว่าห้ามเอาไปถ่าย headshot หรือถ่ายเฉพาะศีรษะ รู้ไหมว่าเพราะอะไร
เพราะทำไมครับอาจารย์
เพราะเขาบอกว่าภาพมันจะทำให้หน้าดูบวมและผิดเพี้ยนกว่ารูปทรงปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองไปถ่ายตรงๆเนี่ย
ครับ
เราจะพบว่าหน้ามันจะบวมเพราะว่า LENS เนี่ยติดค่อนข้างจะวายนิดๆนี่เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะใช้ LENS ห้าสิบมิลถ่ายภาพคน headshot ได้ไหมคำตอบคือถ่ายได้
ก็จะบวมนิดนึง
อ่าแต่เรามีวิธีครับที่จะทำให้ภาพ headshot ของคุณดูดีขึ้นกว่าการถ่ายตรงๆและหน้าบวมๆรับรองว่าออกมาฟุ้งฟิ้งถูกใจกรณีไม่มี LENS tele
ครับผม
เราก็สามารถใช้ LENS ห้าสิบมิลชดเชยได้เช่นเดียวกัน วิธีการง่ายดีเดียวครับ ดังต่อไปนี้ครับอ่าสมมติคุณเป็นนายแบบคุณไปอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดผมนะครับจะทำการถ่ายภาพคุณเพชรเนี่ยโดยที่ใช้ เพียงแค่ LENS ห้าสิบมิลถ้าคุณเพชรหันหน้ามาตรงๆหันหน้ามาเลยครับตรงๆปึ๊บอ่าเนี่ยฮะขยับมาด้านนี้นิดนึงเออขยับมานิดโอเค อ่าแล้วผมลองลองถ่ายคุณเพชร headshot นะฮะปกติ สิ่งที่ได้คืออ่าเพชรยืนปกติเลย สิ่งที่เราจะเห็นก็คือนี่เลย จะเห็นว่าหน้าคุณเพชรจะบวมๆนิดนึงนะฮะ หน้าของคุณเพชรจะบวม
บวมอยู่แล้วครับอาจารย์
อ่าแต่นี้วิธีการถ่าย headshot ให้คุณเพชรเนี่ยหน้าไม่บวมก็คือคุณเพชรต้องหันข้างนิดนึง หันข้างนิดนึงครับปึ๊บหันหน้ากลับมานิดนึงครับอ่าก้มหน้าลง อ่าแล้วกล้องจะต้องอยู่สูงกว่าระดับศีรษะของเพชรนิดนึงอันนี้ใช้ live view ดีกว่า นี่จะได้ไม่ต้องนี้มาก ดีมาก วับนี่เห็นไหมฮะ คุณก็จะเห็นว่าหน้าของคุณเพชรจะไม่บวมมาก แล้วก็จะดูเรียกหน้าตายังดูหล่อหมดอีกทีนึงครับหันไปหันไปมา อ่าดีครับ พยายามอย่าเข้าไปจ่อมากนะครับ คุณก็จะเห็นว่าหน้าของคุณเพชรก็จะดู นี่ มีเค้าโครงมากขึ้นไม่ดูอ้วนบวมเหมือนตอนแรก
อืมให้ดูแบบเป็นทรงเป็นมุมมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องไม่งั้นตอนแรกน่าจะดูอืดๆบวมๆนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นเทคนิคสำหรับที่จะถ่าย ห้าสิบ มิลกับภาพคนนะฮะ โดยเฉพาะภาพครึ่งตัวเนี่ยจะค่อนข้างง่าย เพราะภาพครึ่งตัวกับ ห้าสิบ มิลเนี่ยยังพอถ่ายได้เออนะไม่ใช่คุณเพชรลองถ่ายดูครึ่งตัว อ่าปึ๊บขยับมาด้านนี้นิดนึง อ่าดีครับ ดีครับหนึ่งสองสามนี่จะเห็นว่าภาพของคุณเพชรเนี่ย ครึ่งตัวดูดีเลย happy
ครับผม
นะจะเห็นว่า ห้าสิบ มิลเนี่ยถ่ายครึ่งตัวกำลังดี แต่พอ ห้าสิบ มิลขยับไปถ่าย headshot จะเริ่มยาก เพราะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือพยายามเอาหน้า
อ่ะหันข้างเอียง
เบี่ยงนิดนึง อ่า ก้มหน้าลงหน่อยนึง แล้วก็ถ่ายเฉียงเข้าไปนิดนึง อย่าถ่ายตรงๆนะครับ นี่คือเทคนิคการถ่าย ห้าสิบ มิลสำหรับการถ่ายภาพ headshot
อืมเยี่ยมเลยครับอาจารย์
อ่า ลองดูครับ อ่า มาถึงเทคนิคที่สี่ เมื่อกี้เทคนิคที่สี่เนี่ย
เทคนิคอะไรครับ
เทคนิคที่สามเราพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพ portrait
ครับผม
โดยที่เราใช้การเฉียงตัวเพื่อถ่าย headshot
ครับอาจารย์
แต่คราวนี้เราจะมาลองถ่ายภาพ portrait อีกแบบหนึ่งให้มันดูฟุ้งฟิ้งกว่าปกติจำได้ไหมตอนแรกเราคุยกันมาแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้รูแสงกว้างๆเนี่ยจะทำให้คุณเพชรฉากหลังเบลอคุณเพชรดูชัด
ครับผม
ซึ่งมันจะดูฟุ้งฟิ้งกว่าปกติ แต่คราวนี้เราจะเพิ่มความพิเศษมากกว่า คือการเพิ่มฉากหน้าให้มันดูฟุ้งฟิ้งหนักเข้าไปอีก ซึ่งเจ้า LENS พวกนี้จะมีข้อดีคือมันเป็น LENS ที่มีรูแสงกว้าง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราจะใช้คุณสมบัติของตอนแรกคือทำไมฮะฉากหลังเบลอๆอะไรที่อยู่
ใช่ครับ
out of focus ก็จะเบลอ
เบลออ๋อ
ทำให้ภาพ portrait เนี่ยดูดีขึ้น ซึ่งพอเป็นภาพ portrait แบบนี้เราจะสามารถถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ เพื่อลดความบวมหรือความเพี้ยนของ ภาพบุคคลที่ถ่ายด้วย LENS ห้าสิบมิล อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองถ่ายคุณเพชรได้ดู อ่าลองดูครับ
อย่างเช่นครับ
อ่าคุณเพชรขยับมาด้านนี้นิดนึง อ่ากิ่งไม้นี้เป็นตัว มาบังนี่ปึ๊บ แล้วผมถ่ายอย่างนี้เลยเอาคุณเพชรขยับมาข้างหน้าอีก ขยับขยับมาขยับมาอ่าฮะดีฮะหนึ่งสองสาม หรือจะถ่ายเป็นแนวนอนก็เท่นะหาต้นเพชรมายืน อ่าครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคก็คือเอาวัตถุอะไรก็ได้ดอกไม้ใบหญ้าหรืออะไรต่างๆที่มีสีสันตามที่เราต้องการมาวางไว้ข้างหน้าแล้วก็ถ่ายไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าภาพบุคคลก็จะดูคมชัดเหมือนเดิมแต่ว่าทำไมมีเบอร์เบอร์ทำให้ภาพมันดูแปลกตามากขึ้น
ครับผม
นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่างๆลองไปทำดูกัน
ลองดูครับ
คราวนี้มาถึงเทคนิคที่ห้าหลังจากถ่าย portrait ไปสองเทคนิคละ
ครับผม
เทคนิคที่ห้าเนี้ยอันนี้ผมมั่นใจว่าหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงเพราะว่าอ้วนไม่ใช่
คือ นั่นไง
<laughs> ไม่ใช่เข็มขัดอ่าแต่สำหรับเทคนิคนี้นะครับก็คือเทคนิคการถ่ายภาพด้วย
เข็มขัดสั้น
LENS ห้าสิบมิลให้กลายเป็นภาพแบบ macro
ทำไมทำไงครับอาจารย์
เออถ่ายภาพแบบ LENS macro ปกติ LENS ห้าสิบมิลเนี่ยมันจะถ่ายใกล้มากไม่ได้
ใช่ครับผมลองแล้ว
มันก็จะได้ใกล้ระดับหนึ่งอ่ะสมมติผมจะถ่ายดอกไม้ดอกนี้ ผมถ่ายได้ใกล้สุดเนี่ยประมาณนี้ผมถ่ายได้ใกล้สุดแค่นี้สุดๆละ นะฮะซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าการถ่ายภาพ LENS macro นี่ขนาดนี้ยังถือว่าไม่พอนะต้องถ่ายใกล้กว่านี้นะฮะคราวนี้เราจะลองเอา LENS ห้าสิบมิลซึ่งอุตส่าห์เสียตังค์กันมาเนี่ยจะกี่บาทก็แล้วแต่ เอามาลองทำเป็น LENS macro
ทำยังไงครับอาจารย์
ถ่ายกันขำๆในวันที่ไม่ได้เอา LENS ตัวอื่นไป
ครับผม
อ่าลองมาดูกันวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับก็คือจับ LENS macro เนี่ยกลับด้าน
ผมเคยได้ยินมานานแล้วนะครับ
อ่าใช่ซึ่งเทคนิคนี้มันก็มาจากหลักฟิสิกส์ว่า มันจะมี LENS ใกล้ตากับ LENS ใกล้วัตถุใช่ป่ะ LENS ใกล้วัตถุก็คือ
ครับผม
LENS ที่อยู่ใกล้ๆกับของที่เราจะถ่าย
ครับ
LENS ใกล้ตาคืออยู่ใกล้ๆกับตาสายตาของเราซึ่งถ้าเรากลับด้านเอา LENS ใกล้วัตถุไปอยู่ตรง LENS ใกล้ตาและ LENS ใกล้ตาไปอยู่ตรง LENS ใกล้วัตถุจะทำให้เราสามารถถ่ายสิ่งที่มันอยู่ใกล้ได้กว่าปกติ เพราะว่าปกติเนี่ยวัตถุจะอยู่ไกลมาก
ครับผม
วิ่งเข้ามาปุ๊บตัดกันเป็นกากบาทโชะโผล่มาที่เซ็นเซอร์ทำให้เราถ่ายภาพคมชัดคราวนี้กลับกันถ้าเราจะเอาวัตถุเนี่ยให้มันทำไมฮะแสงไปตกที่เซ็นเซอร์พอดีมันจะต้องถ่ายกับวัตถุอยู่ใกล้มากๆใกล้มากๆระดับโฟกัสไม่ได้เมื่อต้องไปโฟกัสให้เหนื่อยเพราะว่ามันใกล้เกินต้องใช้วิธีเลื่อนกล้องเอาแต่วิธีการเนี่ยง่ายนิดเดียวคือให้เรากลับ LENS ครับมาถึงถอด LENS ปั๊บใส่กลับด้านแบบนี้แน่นอนคุณอาจจะต้องเอามือประคองเอาไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้ทำไมครับ ไม่ให้
กระแทก
อ่าหน้า LENS มันกระแทกนะฮะต้องระวังนิดนึงประกบเข้าไปแล้วก็กดชัตเตอร์วัดแสงตามปกติ แต่ข้อเสียนะฮะ แต่ข้อเสียนะฮะอ่าเดี๋ยวลองดูนะนี่จะเห็นได้ว่าประกบแบบนี้โฟกัสไม่ได้นะ คุณต้องเอามือประคองไว้ อ่าแล้วก็ลองถ่ายเดี๋ยวผมจะลองถ่ายเจ้าดอกนี้ดู นี่เห็นไหม คุณถ่ายได้ภาพใกล้เลย
ครับผม
อ่าอ่าสำหรับคราวนี้นะครับหลายๆคนที่เคยลองกลับ LENS เราจะค้นพบว่าเฮ้ย
ครับผม
LENS auto เนี่ยมันไม่สามารถ stop down ได้มันไม่สามารถปรับรูแสงเป็นรูแสงอื่นได้ได้ได้แค่กว้างสุดเท่านั้นทำให้ความชัดลึกเนี่ยค่อนข้างบาง
ครับ
วันนี้เรามีเทคนิคพิเศษนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือถ้าเรามี LENS auto แล้วเราจะกลับ LENS แล้วอยากจะ stop down ให้รูแสงมันแคบลงด้วยเนี่ยทำยังไง
ครับผม
วิธีการง่ายนิดเดียวครับ ปรับรูแสงที่คุณต้องการ เช่นผมอยากให้รูแสงสักสิบเอ็ดคุณปรับให้แคบลงสักสิบเอ็ดเลย เสร็จแล้วคุณจะเห็นมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับเขาเรียกปุ่มเช็คความชัดลึก
ครับผม อ๋อ
อ่า ถ้าบางรุ่นจะอยู่ข้างๆตรงฝั่งนี้
ครับผม
เนี่ยจะเป็นปุ่มที่ไม่มีสกรีนอะไร
อันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้อง กดเข้าไปเลยครับ มันจะทำการเช็คความชัดลึก ถ้าเรามองในช่องมองมันจะมืดลง
ครับผม
อ่า พอมืดลงปุ๊บ <coughs> ให้คุณกดปุ่มนี้ค้างนะครับ แล้วกดปุ่มปลด LENS เลยครับ กดปั๊บแล้วหมุน LENS ออกมา โซเดเห็นไหมฮะ นี่รูรับแสงกลายเป็น
พร้อมกันเลยนะครับอาจารย์
เอฟ สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว แคบลงแล้ว ไม่ได้เปิดกว้างสุดแบบเมื่อกี้ละ
อ๋อ
นี่อ่าแจ๋วเปล่าแจ๋วเปล่าทีนี้คุณก็มากลับ LENS ครับ อ่าคุณก็ลองมากลับ LENS อ่าแล้วทีนี้เราลองถ่ายภาพดอกไม้เหมือนเดิม ทีนี้รูแสงนะครับ อาจจะแคบลงแล้วทำให้ speed shutter ช้า ก็อาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องหรือมันก็ต้องใช้ ไอ เอส โอ เพิ่ม ทีนี้พอเมื่อเราเอา LENS เนี่ยเอากลับเข้าไปใส่ข้างในตัวกล้องแล้ว ก็จะเห็นว่ารูแสงก็ได้เด้งกลับไปตามเดิม นี่ฮะไม่มีผลอะไรกับ LENS สบายๆ ทีนี้เรามาดูภาพนี่คือ ภาพที่ถ่ายโดยไม่มีการ stop down เห็นไหมฮะฉากหลังจะเบลอมาก
อ๋อ
ส่วนนี้คือภาพที่มีการ
ครับผม
stop down เห็นว่าภาพได้ดูคมชัดมากขึ้น นี่ก็สามารถถ่าย macro ได้ ในขณะเดียวกันก็ยังได้เลือกรูแสงตามที่เราต้องการ แม้ว่าจะเป็น LENS auto ด้วย นี่เป็นเทคนิคที่เจ๋งมากครับสำหรับ
เยี่ยมเลยครับอาจารย์
LENS ห้าสิบมิลถ่าย macro
ต้องลองครับต้องลอง
อย่างนี้ต้องลองนะครับ คราวนี้มาถึงเทคนิคพิเศษอีกหนึ่งเทคนิคที่โหเจ๋งมากๆน่ะนั่นก็คือเทคนิคของการระเบิดซูม
ครับผม ทำไงครับอาจารย์
เฮ้ย ปกติเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าต้องเป็น LENS ซูมใช่ไหม
ใช่ครับผม
คำว่าระเบิดซูมคือการที่เราถ่าย speed ช้าๆแล้วหมุนซูมไปด้วย
ใช่
เพื่อให้ภาพมันรู้สึกเหมือนมันพุ่งเข้าไปหาตรงกลาง
ครับผม
แล้วขอบจะยืดๆเบลอๆออกมา นี่ แต่ถ้าวันนี้ใครที่มี LENS ห้าสิบมิลอยากจะระเบิดซูม ลองเอาเทคนิคไปลอง
ทำไงครับอาจารย์
มันจะเหมาะกับการใช้วัตถุที่มีเรียกว่าระยะการถ่ายไม่ไกลมาก คือเหมาะกับการถ่ายของที่มันใกล้ๆ
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณตั้ง speed shutter ช้าๆ เหมือนระเบิดซูมทั่วไป แต่แตกต่างจากการที่คุณจะหมุนซูม เป็นการยื่นกล้องเข้าหา แบบนี้เลยปึ๊บ
อ๋อซูมเองซูมเอง
<laughs> ซูมมือ มันจะได้ภาพขอบเบลอๆเหมือนกัน ไม่เชื่อลองดู เดี๋ยวเรามาถ่ายสตรอเบอรี่ดูดีกว่า ทีนี้วิธีการที่เราจะระเบิดซูมมือ อันนี้อาจจะยากนิดนึง อาจจะต้องไปฝึกให้ชำนาญหน่อย
<laughs> ทำไงครับอาจารย์
วิธีการก็คือขั้นแรกปรับไอ้ speed shutter อ่าเราเลือกโหมด TV ใช่ไหม
ครับผม
แล้วปรับ speed shutter ที่หนึ่งส่วนสิบวินาที อ่า มันจะได้เห็นผลชัดเจนหน่อย แล้วก็ ไอ เอส โอ ไม่ต้องสูงมาก เสร็จแล้วรูรับแสงมันจะหาให้เองอัตโนมัติ อ่า ถ้าเราใช้โหมด TV นะนะเพราะฉะนั้นเราปรับแค่ความเร็วชัตเตอร์
อ๋อครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยเราเอามือนะฮะถือไปที่ขนานกับหน้าอกนี้เลย แล้วดันมือออกไป อย่างนี้ เห็นไหมฮะ ให้มันวิ่งไปที่ตรงประมาณศูนย์ center ของกลางภาพนี่แล้วกดชัตเตอร์ไปด้วย นี่เห็นไหมนี่ออกมาเป็นระเบิดซูมแล้ว นี่เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ระเบิดซูมเรียบร้อย เห็นไหมแค่นี้เองเนี่ยคุณโฟกัสให้ชัดปุ๊บ
ครับอาจารย์
แล้วก็กด เลื่อนลงไป เห็นไหมฮะคุณก็จะได้ระเบิดซูมละนี่นี่ ก็เก๋ๆดีนะ
น่าสนใจมากครับอาจารย์
สนุกดี อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคของการระเบิดซูมก็จะทำให้เราได้ภาพที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมเก๋ๆนะฮะลองว่างๆเพื่อนๆลองไปทำเล่นๆกัน สำหรับการระเบิดซูมโดย LENS ห้าสิบมิล ว่าใครจะออกมางดงามฟุ้งฟิ้งกันแค่ไหนอ่าเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้หกเทคนิคกับการถ่ายภาพด้วย
โอ้มัน
LENS ห้าสิบมิล
ถือว่าได้ความรู้ไป อีกส่วนหนึ่งเลยครับอาจารย์
อ่าใครที่ยังไม่เคยลองเทคนิคไหนของห้าสิบมิลนะฮะก็ไปทดลองใช้กันได้แล้วก็อย่าลืมเอาภาพที่ได้จาก LENS ห้าสิบมิลเก๋ๆในสไตล์ของคุณหรือถ้าเกิดใครมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับให้เอาไปบอกกล่าวก็ได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้หรือไม่ก็เอาไปแชร์กันที่
ครับผม
Facebook Group นะครับกลุ่มถ่ายภาพ Hyper Pixel Photo Club นี่ก็สามารถเอาไปรูปไปแชร์ไป
อ๋อ
อขอคำแนะนำ
ผมเป็นสมาชิกอยู่ครับ
น่าแล้วก็สามารถที่จะเอามาแชร์ความรู้เทคนิคให้กับเพื่อนๆได้ด้วย
ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพชรมากนะครับที่มาเสียสละร่วมเวลา ร่วมสนุกกับพวกเราชาว Hyper Pixel มาร่วมทริปกับเรา
ขอบคุณมากครับผมขอบ
อ่าฮะแล้วเดี๋ยวหวังว่าโอกาสหน้าคงได้มาร่วม test หาประสบการณ์ใหม่ๆแบ่งปันความรู้ด้วยกันใหม่
ยินดีครับอาจารย์
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพชรครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ชมครับสวัสดีครับ Hyper Pixel บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Hyper Pixel บ๊ายบายเจอกันครับผม
Hyper Pixel